ตัวตนการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะคลิปนี้สำหรับชาวราศีตุลค่ะหรือว่าคนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีตุลทุกท่านขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะคุณก็รับเอาไปนะคะถือว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตแต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลบ้างค่ะตัวตนของชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ได้ไพ่ The Magician นะแล้วก็ Whole of Babylon นะคะมองว่าคุณดูมีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ที่ต้องสะสางต้องคิดเยอะต้องวางแผนนะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็เหมือน อยากที่จะ ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขให้ เหมือน ครบรอบด้านนะคะคือช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณทั้งอยากทำงาน อยากเที่ยวอยากวางแผนชีวิตอยากไปหลายๆอย่างแล้วก็มีหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีคือมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะในเรื่องของการงานค่ะได้6ถ้วย กับไพ่ ไท่เส้าเหล่าจุนนะคะมองว่าตัวคุณเองเนี่ย จะเหมือน ได้ทำอะไรเหมือนในอดีตที่ผ่านมาถ้าในอดีตที่คุณเคยทำได้ดีนะคะในช่วงของปลายปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนู้นนะคะเหตุการณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะมีไพ่ราชินีถือดาบกับไพ่ Princess มองว่าคุณอยากจะใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ยคุณมีความลังเลใจกังวลใจแต่การเงินของคุณไม่ได้สะดุดไม่ได้ฝืดเคืองนะคุณใช้จ่ายเงินแบบชิลๆสบายๆได้เลยนะคะแต่ให้ระวังอาจจะแบบว่าการเงิน ได้เงินมาเยอะนะคะอาจจะใช้จ่าย เยอะเช่นเดียวกันนะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะเราจะแยกกัน2สถานะคือคนโสดกับคนมีคู่แล้วนะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่าณช่วงเวลานี้มีคนเข้ามา แต่ดูคุณกังวลใจมากๆ เพราะมีไพ่ The Hermit นะคะ กับไพ่2ดาบ คุณกังวลใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือคุณไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยดีกับคุณจริงหรือเปล่า คุณหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองไม่ได้นะคะ หรือบางครั้งบางตอนคุณอาจจะรู้สึกว่ามี ตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีมือที่3 ตัวเองเป็นมือที่3หรือเปล่า หรือมีมือที่3แทรกเข้ามากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มองว่าคุณจะจัดการได้อย่างดีค่ะ ทั้งตัวตนของคุณเป็น The Magician ด้วย แล้วก็ ในส่วนของ Strength ด้วยค่ะ คุณจะสามารถจัดการกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้แบบชิลๆ แต่ให้ระมัดระวังนะ อะไรที่คุณมองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้คุณกลับมาผิดหวังเสียใจได้นะคะ มีไพ่ พระพรหมค่ะ มองว่าคุณสามารถเคลียร์จัดการทุกเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้เลยนะ ต่อไปไปดูคนที่มีคู่แล้วบ้างค่ะ พลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คือไพ่ The Hierophant ค่ะ มองว่าคุณทั้งสองคนพยายามที่จะใช้เหตุผลกับความรักความสัมพันธ์ด้วยกันนะ แต่ยิ่งใช้เหตุผลมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยเหมือนก็ยังเคลียร์กันไม่ได้ เพราะต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ต่างคนต่างรู้สึกว่าฉันทำถูกต้องแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนแคร์กันลดน้อยลงมานะ ในฝั่งของชาวราศีตุลค่ะ เหมือนตอนนี้คุณมีช้อยอยู่ในใจ คุณมีคนเข้ามา จีบคุณทำให้คุณเสน่ห์แรง หรือว่าตัวคุณเองรู้สึกว่า เขายังไม่ใช่คนสุดท้ายของคุณ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีมากกว่านี้ คุณอยากที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณรักค่ะ แต่เหมือน มันมีหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องปรับเข้าหากันมากๆ ต้องปรับมากๆเลย ถ้าไม่ปรับคุณรู้สึกว่า คุณยังไม่โอเคกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มองแบบนั้นนะคะ คนรักของคุณเขามองว่าคุณเนี่ยดู ผิดหวัง ดูกุ้มใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็ดูไม่ค่อยแฮปปี้นะ เขารู้ได้นะคะว่าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ส่วนตัวเขาเนี่ย เขาก็พยายามบอกกับตัวเองเหมือนกันว่า ในเมื่อคุณยังไม่จริงจังกับเขา ยังไม่เต็มที่กับเขา เขาก็ขอที่จะเหมือนปลดปล่อยตัวเอง ชิลๆสบายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจากเดิม อยากให้คุณทั้งคู่เนี่ย ทำอะไรดีๆด้วยกันมากกว่านี้ แคร์กันมากกว่านี้นะคะ แต่สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของเขาคือ เขาค่อนข้างนิ่ง เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะตอนนี้มันไปจุดที่ต่างฝ่ายต่างแคร์กันน้อยลงแล้ว เขาก็เลยนิ่งบ้างเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคุณมองคนรักของคุณว่าอย่างไร คุณมองว่าเขาก็ดู มีอะไรอยู่ในใจที่ไม่พูด ได้แต่มอง ได้แต่สังเกตการนะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าเคยไปไปกับกลับ หรือเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ มองว่า มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวมีงอนกันบ้าง เดี๋ยวดีกันบ้างนะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะสับสนลังเลใจค่ะ แต่เขาได้หวังเหมือนกันนะ ว่าคุณกับเขาจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองดูคุณก็ไม่ค่อยยอมคนรักของคุณนะ ช่วงเนี้ย คุณดูไฟค่ะ คุณดูแบบถึงไหนถึงกัน ต้องมีคนแพ้ ต้องมีคนชนะ ต้องรู้ ให้ต้องเห็นกันบ้างแหละว่าแบบเอายังไงกันแน่นะคะ คุณแบบ แข่งในใจลึกๆ แต่คุณก็ทำให้เขาเห็นว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ คุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ คุณไม่ได้อยากที่จะเลิกกับเขา แต่เพียงแค่ไม่ยอมแล้วนั่นเองนะ ไปดูไพ่แนะนำกันบ้างค่ะ ว่าชาวราศีธนูควรทำอย่างไร ไพ่แนะนำใบแรกนะคะ อยากให้ชาวราศีธนูใช้หัวใจนำทางในการดำเนินชีวิตนะคะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง บางครั้งถ้าเราใช้เหตุผลมากจนเกินไป เพราะก่อนหน้านี้พลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่คือพยายามที่จะใช้เหตุผลต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูก จะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ย มีความรักความสัมพันธ์ที่บึ้งตึงใส่กันมากจนเกินไปนะคะ ลดทิฐิลงมาค่ะ แล้วก็นำความสงบสุขในจิตใจเข้าสู่ตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ คุณจะได้รับ การแก้ปัญหานะ ก็ต่อเมื่อจิตใจของคุณเนี่ยสงบลงค่ะ ความสงบสุขในจิตใจของคุณจะสามารถขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความขัดแย้งต่างๆ ถ้ามีความไม่เข้าใจในที่ทำงานหรือหัวหน้างานของคุณ ความเข้าใจผิดต่างๆ จะสามารถขจัดได้จากการที่คุณใช้ความสงบสุขภายในจิตใจของคุณนะคะ ปล่อยมันไปค่ะ อย่าหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไหนนะคะ ถ้าคุณยิ่งยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับร่างกายนะคะ ก็จะทุกข์ไปกับร่างกาย จิตใจก็จะทุกข์ตามไปด้วยนะคะ ให้คุณปล่อยวางบ้าง และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักนะคะ แล้วก็ตัวตนการงานการเงินต่างๆของชาวราศีตุลนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูที่หน้าไบโอแล้วก็คอนแทคมานะคะ สวัสดีค่ะ